12:32 น.สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของ Thinking Network นะครับ วันนี้พบกันวันเสาร์ ที่ 3 ธันวาคมนะครับผมไพศาล มังกรไชยาอยู่กับท่านผู้ฟัง ซึ่งช่วงเวลาตั้งแต่ 12:30 น.ถึง 13 น.เป็นต้นไปนี้นะครับเราก็ สามารถติดตามรับฟัง ผ่านทางสถานีวิทยุในเครือข่ายอสมททุกคลื่น ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะฮะซึ่งก็มี สถานีวิทยุ FM 96.5 คลื่นความคิดเป็น สถานีหลักนะฮะแล้วก็สถานีอื่นๆของอสมทก็รับสัญญาณไป รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับรวมทั้งก็สามารถรับฟังและรับชมผ่านทาง แพลตฟอร์มหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆพร้อมๆไปด้วยนะครับกับวิทยุ วันนี้ ก็มีแขกรับเชิญของเราเช่นเคยนะครับเป็น เจ้าของฟาร์ม อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะฮะ จริงๆแล้วก็ แทบจะ เดากันได้เลยนะครับว่าควรจะ ทำฟาร์ม ผลผลิตชนิดไหนนะฮะแต่ว่าลองไป ฟังจากแขกของเรากันเลยดีกว่านะฮะคุณวรรณฤดีชัยพรหมนะฮะตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวรรณฤดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณวรรณฤดีนี่เป็นเจ้าของฟาร์ม เลี้ยงหอยนางรมนะฮะ
อ่าค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูคือพ่อกับแม่เลิฟอะค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มแล้วก็เลิฟมาทำธุรกิจต่อก็คือตอนเนี้ยค่ะเลิฟทำธุรกิจต่อก็คือทำธุรกิจขายส่งออก
ฮะ
ในระหว่างจังหวัดนะคะ
อ๋อ ก็ฟาร์มหอยนางรมนี่เป็นของครอบครัว
ใช่ถูกต้องค่ะ
ทำกันมานานมากแล้วสิครับ
พ่อเลิฟทำมาก่อนที่เลิฟจะเกิดอีกค่ะประมาณร่วม30กว่าปีอะค่ะพี่ถ้าเลิฟจำไม่ผิดพลาดน่าจะอยู่ที่35-40ปีแล้วอะค่ะ
ครับ คุณวรรณฤดีชื่อเล่นชื่อคุณเลิฟนะขออนุญาตเรียกคุณเลิฟก็แล้วกันนะ
ใช่ค่ะ ได้
คุณเลิฟก็เป็นผู้ที่มาต่อยอดธุรกิจทำเรื่องการตลาดให้ครอบครัว
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราก็คงจะคุยกันหลักเรื่องเกี่ยวกับการต่อยอดการทำการตลาดแต่ว่าทำความรู้จัก ผลิตภัณฑ์กันก่อน
อืม
ฟาร์มหอยนางรมที่ทำเนี่ย มันเป็นหอยนางรมที่เป็นตัวใหญ่ๆใช้ทานสดใช่ไหมของสุราษฎร์มักจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะคือ ของเราจะเป็นหอยนางรมสุราษฎร์แท้จากส่งจากฟาร์มของพ่อกับแม่โดยตรงเลยค่ะพี่
อ๋อ แล้วเราเลี้ยงที่ไหนที่ เราเลี้ยงที่ในทะเลเลยหรือว่ายังไงมีฟาร์มเลี้ยงตรงไหนยังไง
ค่ะ คือพ่อค่ะได้สัมปทานเลี้ยงหอยนางรมที่กลางทะเลเลยอะค่ะพี่
อืม ครับ แล้วก็แล้วปกติเนี่ยครอบครัวเราส่งไอหอยนางรมเนี่ยเข้าสู่ตลาดไหนบ้างครับ
อ่าค่ะ คือหลักการขายเดิมของแม่นะคะ
เอาเดิมก่อนของเดิมก่อนของเดิมเนี่ยเราส่งที่ไหนยังไงขายที่ไหน
จาก ค่ะค่ะของเดิมคือหนึ่งแม่จะขายในตลาดนัดนะคะพี่ตลาดนัดในชุมชนแล้วก็สองคือขายพี่ๆคนกลางในชุมชนนะคะ
อืมหอยนางรมเนี่ยมันเก็บผลผลิตได้ทุกวันไหมฮะหรือว่าสัปดาห์หนึ่งกี่วัน
อืมหอยนางรมของทางเลิฟอะค่ะจะอาศัยธรรมชาติค่ะพี่ถ้าน้ำลดมรสุมไม่สาถ้าน้ำลดสามารถเก็บได้ไม่มีมรสุมเลิฟสามารถเก็บได้แต่กรณีที่น้ำทะเลขึ้นสูงมรสุมเข้าอย่างเงี้ยเลิฟไม่สามารถออกทะเลได้อะจ้ะ
อืมอ๋อก็จะเก็บผลผลิตได้ก็คือช่วงที่ไม่มีพายุไม่มีมรสุม
ถูกต้องค่ะพี่
อ๋อแล้วก็เขามีให้เราเก็บได้ตลอดทั้งปีไหมครับ
อืมทั้งปีไหมอาชีพของเลิฟอะค่ะพี่จะขึ้นกับลมฟ้าอากาศถ้าลมสงบเลิฟก็สามารถเก็บได้น้ำทะเลลดลงเลิฟก็สามารถเก็บได้จะบอกว่าทั้งปีไหมก็มันแล้วแต่ช่วงนะคะพี่มันเป็นช่วงของ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าช่วงที่
ฮะ
น้ำทะเลลดลงแล้วก็ลมฟ้าอากาศสงบก็น่าจะเป็นช่วงถ้าเลิฟจำไม่ผิดพลาดน่าจะเป็นมกราถึงตุลาค่ะพี่แล้วก็พฤศจิกาธันวานี่ก็คือปากปลายมันต้องรอจังหวะเวลาจ้ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ผลผลิตก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเกือบตลอดปี ยกเว้นช่วงฤดูมรสุม
จ้ะ ถูกต้องค่ะพี่
อ่านะฮะเขาเลี้ยงใช้เวลานานไหมกว่าจะ ตั้งแต่ ไอตัว
อืม
ตัวเล็กๆเลยแล้วจนกระทั่งถึงขนาดที่นำมารับประทานได้เนี่ยใช้เวลานานไหมฮะหอยนางรมเนี่ย
อืม ค่ะ พี่คะอัตราการเลี้ยงมันแล้วแต่ขนาดไซส์นะคะถ้าเกิดว่าไซส์ใหญ่หน่อยก็ต้องใช้เวลาค่ะ ในการเลี้ยงหอยนางรมในแต่ละตัวที่เรารับประทานได้ค่ะอัตราขั้นต่ำถ้าเลิฟจำไม่ผิดพลาดนะคะอยู่ที่1 ปีจ้ะ หนึ่งปีเหมือนกับว่าพี่อยากหอยนางรมที่เราเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่ามันจะ
อืม ครับ
เติบโตอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณ1 ปีอะค่ะถ้าตัวใหญ่หน่อยก็อาจจะใช้เวลา2
ครับ
ถึง 3 ปีอะค่ะพี่
ครับ อันนี้เรียนถามเป็นความรู้ปกติแล้วก็คือการเลี้ยงเนี่ยเราก็ปล่อยให้ธรรมชาติเขาเป็นคนเลี้ยงไปเลยใช่ไหมเราไม่ต้องไปทำอะไรมากหรือว่าจริงๆต้องมีการทำอะไรบ้างไหมครับ
อ่า ค่ะคือในส่วนของทางคุณพ่อนะคะคุณพ่อก็จะทำป้องอิฐปูนไปลงไว้ตรงจุดที่คุณพ่อได้สัมปทานแล้วก็หอยนางรมก็จะมาเกาะค่ะแล้วเขาก็จะอยู่แบบธรรมชาติเพราะว่าตรงจุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่มีหอยนางรมอยู่แล้วอะค่ะก็คือ
อืม
มีเชื้อหอยนางรมอยู่แล้วอะค่ะพี่แล้วเขาก็จะมาเติบโตในธรรมชาติของเขาเองอะค่ะเราก็มีหน้าที่แค่เอาป้องอิฐไปวางให้เขาแล้วเขาก็จะมาเกาะแล้วก็อยู่ของเขาเองอะค่ะแล้วเขาก็จะใช้เวลาการเติบโตของเขาเองอะค่ะพี่เพราะว่าตรงนั้นมันก็จะมีพวกธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับ อ๋อก็แสดงว่าก็จะมีฟาร์มอยู่แถวแถวแถวนั้นอยู่หลายๆฟาร์มนะ
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะพี่คือว่าพี่ๆที่ทำฟาร์มหอยนางรมก็จะอยู่ในบริเวณนั้นกันทั้งหมดเลยอะค่ะ
อ่า ของคุณอยู่ที่ตำบลพุมเรียง
ค่ะของเลิฟนะคะอยู่ที่ตำบลพุมเรียงค่ะอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่
อืมถ้าสุราษฎร์เนี่ยหมายถึงที่เป็นแหล่งผลิตใหญ่ก็คืออยู่ที่อำเภอไชยาหรือว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายอำเภอฮะ
อืมมีหลายอำเภอค่ะพี่ของในสุราษฎร์ธานีของเรามีหลายอำเภอมากเลยนะคะหอยนางรมเนี่ยส่วนใหญ่ที่เลิฟจะได้ความรู้มาก็คือหนึ่งอำเภอกาญจนดิษฐ์แล้วก็อำเภอไชยาแต่ของเลิฟเนี่ยของฟาร์มหอยนางรมป้าสุรจิตเนี่ยอยู่ที่ตำบลพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่
อืมคือทะเลบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งที่หอยนางรมเนี่ยเขามีการขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ก็เพียงแต่ว่าเราก็ไปทำที่อยู่อาศัยให้เขาอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเก็บแล้วจะต้องไป มีเรื่องการดูแลรักษาอะไรต่างๆไหมหรือว่าปล่อยธรรมชาติเขาดูแลล้วนๆเลย
อ่าค่ะ อย่างที่พ่อเคยบอกเลิฟมานะคะคือเราเองก็ต้องหมั่นเข้าไปตรวจเช็คบ้างว่ากล้องป้องอิฐที่เราวางให้หอยไปเกาะอะค่ะมันล้มอะไรหรือเปล่าถ้าล้มอ่ะให้เราขยับตั้งไว้ให้ดีหน่อยแล้วก็หอยนางรมอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะอยู่ในธรรมชาติของเขาเองอะค่ะพี่คือเขาจะดูแลตัวเองในแบบของเขาอะค่ะเหมือนกับว่ามันเป็นกลไกของธรรมชาติอะจ้ะพี่
อืม อืม ครับครับก็เลี้ยงโดยธรรมชาติแต่ว่าอุปสรรคก็ความเสี่ยงเราก็คือธรรมชาตินะบางที <laughs> พายุมันก็กวาดของเราไปพอสมควรนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่เหมือนกับว่าอาชีพของเลิฟเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่า ขึ้นอยู่กับธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะพี่มันเป็นอาชีพที่เราทำงานกับธรรมชาติอะค่ะแล้วก็ลมฟ้าอีสานเนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นเครื่องบอกทิศทางของเลิฟเลยอะค่ะพี่ว่าวันนี้จะได้ไหมวันพรุ่งนี้จะได้หรือเปล่าอะค่ะ
อืม ครับ ครับค่ะ คราวนี้โดยรวมแล้วเนี่ยสุราษฎร์ธานีก็เป็นแหล่งผลิตหอยนางรมคุณภาพสูงนะ
ค่ะ
ชื่อจังหวัดเขาก็จะสมญานามก็จะใช้ชื่อก็จะมีคำว่าหอยใหญ่ใช่ไหมก็แสดงว่า
ได้ถูกต้องค่ะ
ก็ต้องมีความโดดเด่น คราวนี้เรามีเขามีผู้ประกอบการทำฟาร์มหอยนางรมนี่กันเยอะไหมครับที่สุราษฎร์เนี่ย
เออ เลิฟขอตอบในพื้นที่ของเลิฟนะคะพอเลิฟมีข้อมูลตรงนี้ ในพื้นที่ของเลิฟอะค่ะน่าจะมีอยู่ในจำนวนกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่มันเป็นกลุ่มเพราะว่าอาชีพของหอยนางรมเนี่ยมันเป็นอาชีพถ้าเลิฟจะใช้ความหมายก็คือมันเป็นอาชีพกลุ่มเฉพาะไหมคะพี่เพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ต้องขอสัมปทานเกี่ยวกับภาครัฐอะค่ะพี่มันไม่สามารถมีใครทำได้อะค่ะพี่ต้องมีสัมปทานในการทำพื้นที่นี้อะค่ะหนูก็เลยน่าจะใช้เป็นอาชีพเป็นกลุ่มเฉพาะแล้วกันค่ะพี่
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นเขาจะมีการรวมกลุ่มกันด้วยไหม
สำหรับ รวมกลุ่มแต่หนูเห็นตอนนี้ที่บ้านหนูอะค่ะก็จะมีการประชุมอะไรกันบ้างเหมือนกับว่าเรียกประชุมกลุ่มที่ว่าทำหอยนางรมเหมือนกันนะคะพี่
อ๋อฮะอ่ะคราวนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นที่ว่าคุณเลิฟเนี่ย มาต่อยอด ฟาร์มหอยนางรมของครอบครัว ที่ว่ามาต่อยอดนี่คือมาปรับเปลี่ยนวิธี ทำการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์หอยนางรมใช่ไหมฮะ
อืมคือต้องพูดอย่างนี้เลยค่ะพี่ว่าปรับเปลี่ยนทั้งการทำผลิตภัณฑ์และก็หลักการขายน่าจะ100%เลยอะค่ะพี่เพราะว่าหลักการขายเดิมอย่างที่เลิฟกล่าวขั้นต้นรายการว่าหนึ่งเราขายแบบว่าในตลาดชุมชนและสองคือคนกลางในท้องถิ่นใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือมันท้าทายมากเลยนะพี่คือเลิฟออกเอาหอยนางรมตรงเนี้ยออกสู่ต่างจังหวัดเลยอะค่ะก็คือทั่วประเทศหลักการขายของเลิฟพี่ก็คือแบ่งอยู่สองประเภทค่ะประเภทที่หนึ่งคือขายปลีกเข้าร้านไอ้ขายส่งเข้าร้านอาหารค่ะ
อืม
แล้วก็ประเภทที่สองคือขายปลีก Delivery มันเป็นการท้าทายมากแต่ก็ถามว่ามันก็ทำให้เราก้าวผ่านตรงนั้นมาได้อะค่ะพี่จากการท้าทายใหม่ๆเพราะว่าเลิฟเองก็เริ่มต้นธุรกิจตอนที่เลิฟเรียนจบเลยอะค่ะพี่มันก็ไม่มีประสบการณ์อะไร
อืม
เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอะค่ะ
มันมีที่มาอย่างไรที่ทำให้เราต้องไปปรับเปลี่ยนเรื่องของการตลาด
อืมคือที่มาคือก่อนหน้าเนี้ยเลิฟเรียนอยู่ที่กรุงเทพแล้วเลิฟก็กลับมาแล้วเลิฟไปนั่งขายตลาดนัดในแบบรูปแบบเก่าที่แม่ขายนะพี่เราก็ไม่เข้าใจเราขายทำไมเราขายไม่ได้ เรา ขายไม่เก่งเหมือนแม่อะพี่ที่ต้องออกไปแล้วเลิฟคิดว่าถ้าเลิฟยังอยู่แบบเนี้ยคงอยู่ไม่ได้แล้วก็พอดีอ่ะเลิฟอ่ะมีเพจหอยนางรมสุราษฎร์ by ป้าเลิฟอยู่แล้วอะค่ะคือเลิฟกะว่าทำเอาสนุกอะค่ะ แต่ว่าเลิฟพอเลิฟเป็นเด็กยุครุ่นใหม่อย่างเงี้ยเลิฟคิดว่าเฮ้ยเราสามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้ได้เลิฟก็เลยเริ่มเข้าสู่ตลาดออนไลน์พอก้าวเข้าสู่ตลาดออนไลน์มันก็เริ่มแบบมีคนติดต่อเข้ามาเรื่อยๆมันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเป็นการพลิกปรับแผนกลยุทธ์การขายของเลิฟเลยอะจ้ะพี่
อืม เพราะจริงๆร้านอาหารที่เขาเสิร์ฟเมนูที่มีเรื่องของหอยนางรมเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะที่เขานิยมกันก็คือทานสดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่ถูกต้องหอยนางรมนี่
อัน นี้มันมีร้านจำนวนมากเลยที่เสิร์ฟอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขากับร้านอาหารเหล่านั้นกับเราเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อเจอกันเท่านั้นก็จะต้องหาช่องทางที่ทำยังไงให้เจอกัน
อืม พี่คะออนไลน์ค่ะ เหมือน
ก็ที่คุณเลิฟก็คิดว่าเรื่องออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นหนทางที่ทำให้ได้เจอกัน
อืมถูกต้องก็เหมือนกับว่า ลูกค้าปลายทางที่สั่งเลิฟมาเนี่ยเขาก็ต้องการหอยนางรมใช่ไหมคะเหมือนกับยกตัวอย่างกรณีพี่ พี่อยากเป็นพ่อค้าหอยพ่อค้าหอยที่ร้านอาหารใช่ไหมคะพี่อยากได้หอยอย่างเงี้ยพี่เดี๋ยวนี้มัน Facebook ออนเอ็มันเข้าถึงกันใช่ไหมคะพี่ก็แค่ค้นหาว่าหอยนางรมสุราษฎร์แล้วเหมือนกับว่าพอคลิกพี่คลิกแล้วก็มันเจอเลิฟพอดีแล้วพี่ก็แค่ทักแชทเลิฟมาค่ะแล้วก็เราคุยประสานงานกันแล้วเลิฟเองก็เลยทำการขนส่งไปให้พี่อะค่ะ <coughs> ทำการขนส่งหอยนางรมไปให้พี่อะค่ะ
อืม ครับค่ะ คราวนี้เขาก็ต้องรู้จักเราว่าเราเป็นฟาร์มเราเป็นเจ้าของเรามีผลิตภัณฑ์ที่แบบสดใหม่ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่
เขาต้องรู้ข้อมูลตรงนี้เราก็ซึ่งเราก็มีเพจอยู่แล้ว
ค่ะ
คราวนี้มันเขาจะต้องสั่งเริ่มต้นดูทดสอบอะไรกันดูอย่างนี้ไหมฮะก่อนที่จะมาเป็นลูกค้า
อืมอืม เหมือนกับว่าเขาก็ต้องทดสอบหนึ่งคือแบบว่าขนาดแล้วก็สองคือเนื้อมันโอเคหรือเปล่าใช่ไหมคะพี่เลิฟเองก็อาจจะส่งให้พี่แบบว่า
ครับ
สัก50ตัวเพื่อดูคุณภาพดูมาตรฐานว่าจะเข้าถึงร้านอาหารพี่หรือเปล่าพอพี่สั่งไปรอบแรกแล้วมันโอเคมันก็จะมาเรื่อยๆเพราะว่าเลิฟต้องบอกว่าของเลิฟอะค่ะมันเป็นของที่ขึ้นตรงจากฟาร์มไม่ได้มีการพักหรือว่าค้างคืนเลยและมันก็ต้องบอกว่าของมันมีคุณภาพในตัวของมันอยู่แล้วอะค่ะเลิฟก็แค่เอาตรงเนี้ยมาทำการตลาดในการขายค่ะ
อืม
เพราะว่าของทะเลของเลิฟตรงเนี้ยมันพึ่งพาธรรมชาติและมันอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ต้องบอกว่าธรรมชาติในตำบลพุมเรียงเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์อยู่ในส่วนตรงนี้อยู่บ้างอะค่ะพี่มันก็เลยเอาไอ้จุดแข็งตรงเนี้ยออกมาทำการตลาดได้อะค่ะ
ครับ ครับฮะคราวนี้ปัจจุบันเนี่ยมีร้านอาหารเนี่ย ทั่วทุกภาคของประเทศไทยมาสั่งซื้อเลยไหมฮะ
อืมตอนนี้อะค่ะกลุ่มตลาดของเลิฟส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มภาคกลาง ภาคกลางก็คือ ภาคกลาง ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้อะค่ะพี่ภูเก็ตแต่ว่าในส่วนของเหนืออีสานตอนเนี้ยเลิฟยังทำการตลาดยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่อะค่ะพี่
อ๋อยังครอบคลุมอยู่ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
ขึ้นไปเหนือสุดก็เป็นภาคกลางนะฮะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าไอ้
แล้วก็ภาคใต้ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่
ค่ะแหล่งท่องเที่ยวเศรษฐกิจของประเทศไทย
พื้นที่อยู่ในภาคเดียวกันอันนี้ก็เป็นตลาดหลัก
ใช่ค่ะแหล่งก็คือว่าตอนนี้เริ่มพยายามตีตลาดภูเก็ตเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้ก็เป็นภูเก็ตใช่ไหมอะคะพี่ก็พยายามตีตลาดในส่วนตรงนี้ให้ได้แต่ว่าภาคเหนืออีสานอย่างเงี้ยเลิฟก็ขอให้มีลูกค้าเข้ามาเลิฟก็ยินดีที่จะพร้อมส่งอะค่ะพี่
อืม ครับ คราวนี้ระบบส่งเราส่งยังไงฮะ
เออค่ะระบบการขนส่งตอนนี้เราจะบอกพี่ว่าเมื่อก่อนเราจะมีปัญหาการขนส่งใช่ไหมคะแต่ตอนเนี้ยเลิฟตอบโจทย์การขนส่งด้วยที่เลิฟเอาขนส่งเข้ามาทำเองด้วยค่ะประมาณ3 ปีเลิฟก็เลย ขจัดปัญหาการขนส่งตรงนี้ไปก็คือระบบการขนส่งของเลิฟตอนเนี้ยภาคใต้ภูเก็ตก็คือ1 วันถึง แล้วก็ภาคกลาง ภาคกลางกรณีกรุงเทพเนี้ยก็1 วันถึงค่ะการขนส่งตอนนี้เลิฟใช้บริการการขนส่งรถรั้วค่ะพี่ ก็คือรถรั้วการขนส่งก็คือเหมือนกับพี่สั่งอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอยู่สองการกรณีในการขนส่งคือขนส่งแบบใส่กระสอบก็คือไปแบบเป็นๆนะคะพี่แล้วก็กรณีที่สองก็คือใส่ลังโฟมสำหรับน็อกน้ำแข็งอะค่ะพี่และการขนส่งของเลิฟเหมือนกับว่ายกตัวอย่างที่สั่งเลิฟมาในวันนี้ใช่ไหมคะเลิฟก็จะปิดงานในกรุงเทพอย่างเงี้ยไม่เกินบ่ายโมงพี่ก็ได้รับของแล้วอะค่ะแล้วมันของมันก็คงความสดไว้อยู่อะค่ะพี่
อืม
อือหือ
อ๋อเราก็มีพวกบริษัทที่เขามารับดำเนินการให้ พร้อมไปด้วยหรือไงฮะ
คือเลิฟเปิดขนส่งเองเลยอะค่ะพี่คือเหมือนกับว่าเราเหมือนกับว่าไปติดต่อมาแล้วเราก็มาเปิดเองมันก็เลยตอบโจทย์เกี่ยวกับธุรกิจเราหมดเลยอะค่ะคือ
อ๋อหมายถึงคุณลงทุนเรื่องระบบขนส่งเองด้วยเลย
เรามีทะเล ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าเราไปเอาขนส่งเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้เพื่อตอบโจทย์อาหารทะเลของเราด้วยอะค่ะพี่ คือเหมือนกับว่าอ่า
อ๋อถ้าขึ้นไปภาคกลางเราก็ใช้รถอะไรต่างๆขนไปเที่ยวเดียวเลยแล้วก็กระจายเลย
ใช่ ใช่คือใช่ค่ะคือใช้ขนส่งของเราเองคือตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้คือว่าลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าของจะไม่สดเหมือนกับพี่สั่งเลิฟมาว่าน้องเลิฟพี่อยู่กรุงเทพเนี่ยพี่สั่งหอยนางรมมาพี่อยากกินพรุ่งเนี้ยก่อนบ่ายโมงแล้วก็ถามพี่ว่าพี่จะส่งแบบไหนพี่จะส่งแบบใส่กระสอบหรือลังโฟมกรณีพี่ใส่ลังโฟมใช่ไหมคะแล้วก็ทำหน้าที่แพ็คลังโฟมใส่น้ำแข็งให้พี่เรียบร้อยแล้วเลิฟก็ ต่อบริการจากเลิฟโดยตรงเลยขนส่งของเลิฟใช่ไหมคะ แล้วเลิฟก็
อ่า
ไปที่กรุงเทพแล้วเลิฟก็เรียกพี่แก๊ปที่กรุงเทพแล้วก็ตรงยิงยาวไปให้พี่ที่บ้านพี่ก็จะได้รับประทานก่อนบ่ายโมงเลยอะค่ะ อืม
อ๋อไปกระจายที่กรุงเทพคือเรามีจุดที่จะไปลงของเป็นจุดใหญ่ก่อนแล้วก็กระจายด้วยระบบ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะพี่
ระบบไอ ของแกร็บของอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทีนี้ก็แสดงว่าเราก็ต้องมีกลุ่มลูกค้าที่มีปริมาณเพียงพอที่เราจะขนขึ้นไปนี่
อืม เลิฟตอบว่าคือเหมือนกับว่าในการขนไปอย่างเงี้ยค่ะพี่เลิฟเองก็อาศัยพี่ๆที่ทำทะเลในชุมชนด้วยอะจ้ะพี่เพราะว่าในตำบลพรมเรียงเนี่ยเลิฟต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่อาชีพหอยนางรมนะคะพี่มีอาชีพการเลี้ยงปูม้าหรือก็อาชีพทะเลอื่นๆเพราะว่าในตำบลพรมเรียงเนี่ยมันเป็น
อ๋อมันก็จะขึ้นไปพร้อมๆกันอาหารทะเลทั้งหลายอืมโอเค
ค่ะพี่ ถูกต้องเหมือนกับว่าในตำบลภูเวียงเนี่ยเลิฟเป็นแค่ส่วนเล็กถ้าเลิฟไม่ได้พี่ๆในตำบลเนี่ยเลิฟก็คงจะขนแค่ของเลิฟไปไม่หมดเพราะว่าในตำบลภูเวียงมันเป็นประมงทะเลหมดเลยอะค่ะพี่ติด
ครับ
ทะเลหมดเลยก็เหมือนกับว่าเราแค่1%และเราอาศัยพี่ๆอีก99%เพื่อขนของของเราไปด้วยอะค่ะเหมือนกับเราเองก็แบบเออฉันพลอยเธอไปด้วยนะและเลิฟเองก็ได้ประโยชน์จากไอ้ตรงนี้ด้วยเพราะว่าขนส่งมันรวดเร็วด้วยอะค่ะพี่
ครับ อืม อืม ครับฮะ คราวนี้ จุดเด่นของเราเนี่ยคือคุณภาพหรือว่ามันจะต้องสู้กันในเรื่องราคาไหมเพราะว่าเขาก็สามารถที่จะหาซื้อจากแหล่งอื่นๆได้ด้วยแต่ที่ตัดสินใจซื้อทางออนไลน์แล้วเราจัดส่งให้เนี่ยเป็นเพราะว่า คุณภาพหรือมันเรื่องราคาหรือด้วยเหตุปัจจัยอะไรบ้างครับ
ในเรื่องราคาเลิฟขอตัดไปนะคะพี่เลิฟเน้นสู้เรื่องคุณภาพค่ะคุณภาพของเลิฟเนี่ยค่ะพี่คือคุณภาพคือของเรามันเป็นหอยธรรมชาติและหอยของเลิฟคือขึ้นตรงจากฟาร์มโดยตรงโดยที่ไม่มีการพักค้างคืนค่ะคือยกตัวอย่าง
เข้าใจคราวนี้หมายถึงว่าราคาเราไม่ได้ต่างจากไม่ได้แพงกว่าหรือไม่ได้ถูกกว่าใช่ไหม
แล้วว่าราคาของเลิฟก็อยู่ในท้องตลาดนะคะพี่สามารถจับต้องได้ค่ะพี่
อ๋อเป็นราคาตลาดนั่นแหละอืมโอเค
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ของเลิฟเนี่ยที่เลิฟรู้สึกว่า เลิฟรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองทานคือของเลิฟเนี่ยค่ะที่จะเป็นหอยนางรมที่ขึ้นขายอาทิตย์ละครั้งค่ะพี่
สดจากฟาร์มอ่ะ
จ้าสดจากฟาร์มถูกต้องเลยค่ะพี่คือว่าเลิฟจะขึ้นขายเนี่ยค่ะพี่ไม่วันพุธก็พฤหัสแต่ขึ้นขายอาทิตย์ละครั้งนะคะเป็นรอบ
อืมอืมอืม
เป็นรอบการขายแล้วก็เหมือนกับทางพ่อและทางหลานชายอะค่ะจะเอามาให้เลิฟขึ้นเหมือนกับว่าเรือขึ้นปั๊บแล้วก็เอาขึ้นให้ลูกค้าทานโดยตรงเลยอะค่ะโดยที่ไม่มีการพักค้างคืนแน่นอนจ้ะ
ครับ อืมตลาดในส่วนที่ขายส่งร้านอาหารเนี่ยขยายต่อเนื่องเลยไหมครับ
อืมณตอนนี้เราต้องบอกพี่ว่า ในโควิดรอบแรกการตลาดของเรากำลังขยายเลยนะคะพี่แต่เริ่มมาเจอปัญหาเรื่องโควิดรอบที่สองที่สามเหมือนกับว่า เศรษฐกิจเราน่าจะเป็นทั้งประเทศไหมอะคะพี่มันก็เลยเกิดการชะลอตัวหรือว่าหยุดตัวค่ะมันก็เลยทำให้การตลาดของเริ่มเหมือนก็กำลังจะเติบโตมันก็เลยเริ่มหยุดอะค่ะพี่แต่ว่า
อืม
ในการหยุดของเราเนี่ยเรายังมีฐานลูกค้าเก่า เลิฟเองก็เลย ยังพอแบบว่าเดินไปได้อะค่ะ แล้วเลิฟก็เลยปรับวิธีการขายใหม่เข้ามาด้วยก็คือขาย
ครับ
Delivery คือเหมือนกับว่าขาย Delivery ให้คนทานเพราะว่าเราก็เพิ่มกลุ่มการตลาดไปด้วยอะค่ะพี่มันก็เลยแบบว่าไปได้แต่ว่ากำลังรอวันที่แบบว่าเติบโตไปเรื่อยๆอะค่ะพี่
อืมอ๋อตอนนี้ก็จะเพิ่มขายปลีกแล้วนะเพราะว่า
อืมใช่
ขายส่งร้านอาหารนี่ถือว่าเป็นขายส่งคราวนี้ขายปลีกเลย Delivery เลย
อืมใช่ค่ะค่ะแล้ว
อ่า
อืม
หมายถึงครัวเรือนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถจะสั่งตรงเอาไปบริโภคได้ถึงบ้านเลย
อืมค่ะคือพูดง่ายๆว่าพอตอนเนี้ยการขนส่งมันสะดวกใช่ไหมคะพี่เลือสามารถส่งตรงถึงหน้าบ้านได้เกือบทั่วประเทศเลยค่ะพี่
อ๋อแล้วเราก็เลยทำตลาด ที่เป็นตลาดขายปลีก
ใช่ถูกต้องค่ะพี่
คราวนี้ผลิตภัณฑ์ของเรายังไงก็หมายถึงว่าเหมือนกันกับ ขายให้กับร้านค้าหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมครับสำหรับขายถึงผู้บริโภค
อืมมีอะไรที่พิเศษใช่ไหมคะ อืมกรณีที่ สำหรับลูกค้าคนทานนะคะพี่ก็คือลูกค้าขายปลีก Delivery หอยนางรมอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพี่สั่งมา10ตัวใช่ไหมคะแล้วก็จะหนึ่งล้างแกะพร้อมทานนะคะพี่แล้วก็แพ็คลังโฟมและในลังโฟมก็จะมีพวกน้ำจิ้มเครื่องเคียงก็คือมีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพริกเผาหอมเจียวแล้วก็กระถินเข้าไปในนั้นค่ะพี่แล้วก็ส่งตรงไปให้ที่บ้านให้พี่ถึงบ้านพอพี่ถึงบ้านพี่ก็มีหน้าที่แค่แกะแล้วก็พร้อมทานได้เลยอะจ้ะ
อ๋อ อ่าก็จัดวางใส่จานก็ทานได้เลยแบบที่เราทานตามร้านอาหาร
ถูกต้องจ้ะ ใช่เหมือนกับที่พี่ไปทานร้านอาหารเลยแต่แค่แตกต่างคือพี่เหมือนกับว่าพี่กินจากฟาร์มโดยตรงเลยไงคะพี่
อืม ครับ อ๋อสูตรทานสดแบบคนไทยใช่ไหมแบบที่คนไทยนิยมนะ
อืม ใช่ค่ะ
ต้องมียอดกฐินต้องมีหอมเจียวต้องมีน้ำจิ้ม
ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพริกอะไรนะพริก
ก็คือ กระถิน
น้ำพริกเผาอะไรเงี้ยต้องมีน้ำพริกเผาอะไรด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอ๋อเราก็จัดเป็นเซตให้เรียบร้อยเลยยกเป็นชุดเลย
ใช่ค่ะคือเป็นชุดพร้อมทานก็คือในชุดอะค่ะพี่จะเริ่มต้นก็คือใน Delivery อะค่ะก็คือชุดละ5ตัวถึง50ตัวหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมาเลยนะคะจะเป็น100ตัว200ตัวหรือว่า15 25ตัวคือเลิกขายหมดก็คือว่าเราขายแบบตามใจลูกค้าค่ะแต่ในกล่องที่ว่าเราขายไปเนี่ยก็คือว่าเป็นลูกค้าพร้อมทานเลยคือลูกค้ามีแค่หน้าที่แค่ว่าแกะกล่องแล้วก็ทานได้เลยอะค่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นทานในครอบครัวหรือทานกับกลุ่มเพื่อนก็คือพร้อมทานได้หมดเลยอะค่ะ
อืม ครับฮะ ก็แสดงว่าส่วนใหญ่แล้วหอยจากฟาร์มของเราที่สุราษฎร์เนี่ย ใช้ทานสดเป็นหลักเลยนะฮะเอาไปทำอย่างอื่นนี่ไม่เหมาะเลยยังไม่คุ้มใช่ไหม
อืมอ่า เลิฟคิดว่าโดยส่วนใหญ่อะค่ะหอยนางรมอะทุกคนชอบกินสดใช่ไหมคะแต่ว่าเลิฟจะบอกพี่ว่าหอยนางรมเนี่ยทอดไข่เจียวก็อร่อยนะคะแกงส้มก็อร่อยเหมือนกันแกงส้มสับปะรดก็อร่อยนะคะพี่แล้วก็
ครับ อืม
ทอดแบบว่าทอดเหมือนกับคล้ายๆทอดน้ำปลาอะไรนี้ก็อร่อยนะคะพี่มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะแต่เหมือนกับว่าทางคนไทยหรือว่าคนทั่วไปอะจะนิยมทานสดกันซะส่วนใหญ่อะค่ะพี่ แต่เหมือนกับหอยนางรมอย่างเงี้ยสามารถทำได้หลายเมนูเลยนะคะพี่
อ่า เพราะว่า ไปผัดเป็นอส่วนเป็นหอยทอดอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้หอยนางรมตัวเล็กลงแต่ว่าของสุราษฎร์ตัวมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ก็คือก็คือว่าเหมือนกับว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าจะ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรรังสรรค์เมนูในแบบของเขาเองอะจ้ะพี่แต่ถ้าอยากจะแบบว่าทานแบบว่าความรู้สึกแบบว่าออกแบบว่าเพิ่งขึ้นจากทะเลก็ต้องแบบทานสดเลยอะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นของเราผลิตภัณฑ์ที่เอาไปทานสดเนี่ยถือว่าเป็นเมนูเด็ดที่สุดแล้วนะ
อืมใช่ค่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ signature ไหมอะค่ะพี่ของหอยนางรมใช่ค่ะ
signature ของฟาร์มเราของร้านเราที่พยายามจะทำเป็นไอ้
ใช่ค่ะ
delivery ด้วยเนี่ยนะฮะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า คือตอนนี้ตลาดของเราก็ตั้งแต่คุณเลิฟมาทำเนี่ย การขายหอยนางรมของฟาร์ม ยังต้องขายแบบเดิมแบบที่ครอบครัวทำหรือว่าตอนนี้มาทางออนไลน์หมดละ
อืมค่ะคือเลิฟต้องตอบพี่อย่างนี้นะคะว่าในการขายเนี่ยเลิฟจะดูในแต่ละรอบในกรณีการขึ้นหอยที่มันไม่เยอะมากแล้วก็ทำตลาดแบบใหม่ได้ใช่ไหมคะพี่แต่ในกรณีที่แบบว่าหอยนางรมขึ้นเยอะเช่นจำนวน2,000ตัวเนี่ยเลิฟเองก็ต้องอาศัยพี่ๆคนกลางอีกทีเหมือนกันเพราะว่าเราเองก็ไม่สามารถยืนด้วยตัวคนเดียวใช่ไหมคะพี่เลิฟเองก็ต้องอาศัยพี่คนกลางในการช่วยขายเหมือนกันเพราะว่าพอหอยขึ้นมาในจำนวนที่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยที่ว่าเลิฟทำตัวคนเดียวมันก็อาจจะแบบว่าไม่ทันในการขายอะค่ะพี่ก็ต้องให้แบบว่าพี่ๆช่วยขายเหมือนกันนะคะพี่
อืมครับ ตั้งแต่มาปรับเรื่องการขายปรับเรื่องตลาดอะไรต่างๆเนี่ย รายได้ดีขึ้นกว่าปกติที่ สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำกันไหมฮะ
อืม รายได้เลยว่าสามารถแบ่งส่วนได้ค่ะพี่เหมือนกับเมื่อก่อนเราทำเหมือนกับการขายแบบเดิมใช่ไหมพี่ ตังในกระเป๋าจะอยู่ที่แม่หมดเลยใช่ไหมคะพี่แต่พอมันปรับหลักการขายของเลิฟอะค่ะพ่อก็ได้เลิฟก็ได้หลานก็ได้คือเหมือนกับได้ทุกคนนะคะแต่อาจจะได้ในจำนวนที่เยอะกว่าเมื่อก่อนแต่มันแบ่งกันได้หลายๆส่วนนะคะพี่จากเมื่อก่อนเราอยู่ในส่วนเดียวเพราะว่ามันเป็นการขายในกลุ่มกลุ่มเดียวใช่ไหมคะพี่แต่พอเราแบ่งหลักการขายหลายหลายกลุ่มปั๊บทุกคนก็ได้กินกันหมดอะค่ะ
อ๋อ อ๋อพ่อก็เป็นเจ้าของผลผลิตคุณพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของผลผลิตส่วนตลาดที่คุณแม่ขายคุณแม่ก็ยังได้อยู่แต่ว่า
ใช่ คือ คือเลิฟ ค่ะคืออ่า
ในส่วนที่เรามาต่อยอดเนี่ยเราก็ถือว่ามาสร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นรายได้ในส่วนที่เพิ่มก็เป็นของเรา
อืม อ่า ค่ะค่ะพี่คะเลิฟขอกล่าวข้อมูลเพิ่มแป๊บคือว่าพอดีว่าแม่เลิฟเสียไปอะค่ะเลิฟก็เลยต้องเปลี่ยนการขายใหม่ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับพ่อเป็นเจ้าของฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมคะพ่อก็คือเป็นเจ้าของฟาร์มในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองก็คือหลานชายหลานชายเลิฟเป็นคนไปเอาผลิตภัณฑ์มาให้และส่วนที่สามคือเลิฟคือทำการตลาดทั้งหมด
อ๋ออืม อืม
และส่วนที่สี่คือเหมือนกับเลิฟจ้างหลานไอ้น้องๆหลานๆนะคะพี่มาทำช่วยเลิฟทำธุรกิจตรงนี้ค่ะพี่ก็เหมือนกับว่า มันเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะนะแต่เราสามารถให้กับแบ่งกลุ่มให้กับสี่กลุ่มเนี้ยได้กินกันทุกคนนะคะพี่เหมือนกับเราเพิ่มรายได้ให้อาชีพทุกคนหมดเลยอะค่ะ
ให้ มีรายได้กันได้ทั้ง
ใช่ค่ะ
ทุกกลุ่ม โอเคนะฮะก็เป็น
ใช่ค่ะ อืม
โมเดลสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มาทำ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจซึ่งเริ่มต้นจากครอบครัวเนี่ยนะฮะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณครับคุณเลิฟครับ
ค่ะยินดีค่ะพี่ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีนะครับฮะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หมดเวลาของรายการนะฮะก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังคงจะรู้สึกหิวแล้วครับ <laughs> คุยเรื่องหอยนางรมทานสดกันแบบนี้นะฮะ เอาละครับพบกันใหม่เสาร์หน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Business Network ที่ 96.5 FM คลื่นความคิด และเครือข่ายอสมททั่วประเทศ
สนับสนุนโดย
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกา